สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางนะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องมาเว้าหลายยายห่างเนาะจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยจ้า แนวทางนี้เป็นแนวทางปากกาสองสีพี่น้องว่ายายไพเอ้ยเจ้าคือบ่ปากกาสองสีมาให้เบิ่งแน่บ่มั่นใจเพิ่นคือมาแบบนี้ว่าซั่นมาเบิ่งค่ะปากกาสองสีงวดที่แล้วสูตรนี้ให้เขาเพิ่นบอกว่าชนอยู่ที่อ่าศูนย์สองเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งค่ะงวดนี้เพิ่นให้มาแนวทางเทิงเพิ่นเพิ่นบอกว่าสองสี่หก สองอ่าเจ็ดสี่หก สองเจ็ดแปดเนาะค่ะมาตามต่อจ้าพี่น้องเพิ่นสิให้งวดนี้สิให้มาสิมาตัวใดเนาะสี่แปด ห้าแปดและหกแปดเนาะจ้ะมาเบิ่งพี่น้องอันนี้คือแนวทางล่างเหมือนศูนย์สองงวดที่แล้วเนาะจ้ะงวดนี้ชนอยู่ที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะอ่า ชนกันอยู่ที่ศูนย์หนึ่งตัวรองคือเก้าหนึ่งพี่น้องกะบ่รู้แต่ว่าเก้าหนึ่งบ่น่าสิเห็นเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดมาแบบนี้เนาะจ้ะของแท้ๆเพิ่นชนกันอยู่ที่ศูนย์หนึ่งเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางปากกาสองสีเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าถ้าสิบลางชุดนี้เดินต่อว่าซั่นพี่น้องมาเบิ่งค่ะอาจารย์ท่องก่อนเพิ่นจับมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่าศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์แปด สี่เก้า สี่หนึ่ง สี่สี่ ห้าแปด เอ่อ แปดห้า แปดเจ็ดและแปดศูนย์ ถ้าสามติดดับเนาะพี่น้องมีศูนย์สามเท่านั้นล่ะติดดับอาจารย์ชนะพลเนาะค่ะอ่า เอ้ยอาจารย์ชนะพลดับสองมันมีติดดับอาจารย์ชนะพลแต่ว่าติดดับยายไพคือศูนย์สามอันนี้คือลางตรงเพิ่นจับให้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะคันผู้ใดมักสูตรนี้ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่ารัฐบาลไทยชุดเอ่อรัฐสามตัวชุดเดียวว่าซั่นพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นให้งวดที่แล้วเพิ่นให้เด่นอยู่ที่สองเนาะค่ะเนาะชนสิบงวดนี้อ่าชนหน่วยอยู่ที่ศูนย์ว่าซั่นพี่น้องเพิ่นบอกว่าสิบหกตุลาหุ้ยพี่น้องเพิ่นคือให้มาตัวเก่าเนาะจ้างวดที่แล้วออกสองศูนย์สองพะนะงวดนี้ออกอ่าเพิ่นชุดเดียวเน้นๆคือแปดสองศูนย์เนาะค่ะเนาะเม็ดเดียวสองศูนย์เน้นอยู่ที่แปดสองศูนย์ว่าซั่นพี่น้องเอาผู้ใดมากระจวดจาดอย่าบอกเด้อว่าสิมาสองศูนย์อีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเขาเจ้าบอกว่าศูนย์ดับหลักสิบเอาลองเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะสามตัวเพิ่นมีแค่อ่าแปดศูนย์ สองศูนย์และสองแปดเท่านั้นเนาะค่ะมักกะพิจารณานำเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสรุปสองตัวล่างของแอดอนุวัฒน์เนาะจ้าเนาะสรุปสองตัวล่างเน้นๆคือสี่หก เก้าสี่ ศูนย์สี่ หกแปดและเก้าแปดเป็นตัวรองเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าวิ่งลูดบนสามว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเน้นๆข้างล่างบ่มาเนาะเพราะว่าข้างล่างงวดที่แล้วเข้าเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าศูนย์สาม สองสามตัวรองอยู่ที่หนึ่งสาม เจ็ดสาม แปดสามแอดสมใจหกเก้าเนาะค่ะเนาะอันนี้คือแนวทางเทิงเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสรุปบนวานนเรศวรวสันพี่น้องหนึ่งสาม หนึ่งห้า สามห้า และแปดห้า อันนี้คือแนวทางเทิงอย่างเดียวเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางบนวสันเพิ่นให้มาสองตัวบนงวดที่แล้ว เพิ่นให้แค่สามคู่งวดนี้มาหลายเนาะจ้าเนาะมีสองสาม สองแปด เอ่อ ศูนย์สอง ศูนย์แปด สองหนึ่ง เก้าสอง และศูนย์สามเนาะ อันนี้เป็นแนวทางล่างว่าซั่นพี่น้อง เด่นล่าง วี หนึ่ง ศูนย์กับหามาโตแนวทางของแอดลัดเนาะค่ะเนาะเด่นล่างแอดลัดเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็น วี สามว่าซั่นเด่นล่างหากับแปดแสดงว่าสองสูตรชนกันอยู่ที่ห้าอย่าลืมเลขเด่นยายไพ่เด้อพี่น้องเด่นห้าเนาะค่ะเนาะห้าล่างเนาะพี่น้องเนาะหกกับเจ็ดบนแต่ว่างวดที่แล้วเพิ่นยายไพ่ให้สองล่างยายไพ่ฟันสองศูนย์งวดที่แล้วขึ้นข้างเทิงเนาะจ้ะงวดนี้ยายไพ่ฟันหกศูนย์เนาะพี่น้องเนาะหกศูนย์กับหกแปดมักกะพิจารณานำยายไพ่ได้เด้อจ้าพี่น้องจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางวิ่งบนล่างของแอดแอมเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่าวิ่งบนล่างอยู่ที่ศูนย์ว่าสั่นมาใดบนล่างเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้รูดว่าสั่นพี่น้องแนวทางเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าเด่นเจ็ดอ่าเพิ่นบอกว่าเก้าเจ็ดเอ่อเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามและเจ็ดสี่มักเจ็ดหนังกับพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าหวยเพชรบูรณ์ว่าซั่นพี่น้องจ้าหวยรัฐบาลเพชรบูรณ์เด่นบนอยู่ที่เก้าศูนย์หนึ่งหกเนาะค่ะเนาะศูนย์เก้าหนึ่งหกมาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดนีโมเนาะค่ะเนาะอ่าเพิ่นบอกว่าเอ่อสองสาม สองศูนย์ สามศูนย์ ศูนย์สองสาม หนึ่งสองศูนย์ เก้าศูนย์สามเด่นอยู่ที่วสันหาศูนย์สองสามเนาะจ้ะอ่ะวิ่งรูดสองกับสาม สองห้าและสามห้าเอาแคปหน้าจอไปเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหงทองวสันพี่น้องเด่นห้า ห้าศูนย์กับห้าหกแต่หาศูนย์กับนารุ่นพี่น้องก็เจ้าให้ยายไพ่มาเนาะพี่น้องก็เจ้าบอกว่าไปทำบุญอยู่วัดว่าซั่นอยู่บ้านนอกเนาะจ้าพี่น้องอันนี้เพิ่นเพิ่นเขียนเพิ่นเอาใส่กระดาษมาให้ยายไพ่ยายไพ่ก็ลืมถ่ายรูปมาให้เบิ่งเนาะจ้ะยายไพ่จำเอาแต่ตัวเลขซื่อๆเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าได้อยู่ฐานพระว่าซั่นเจ็ดอ่าสี่ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะสามตัวสี่ศูนย์เจ็ดอ่าสองตัวคือศูนย์หกเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือเลขที่ว่าเขาเจ้าเอามาให้ยายไพ่เบิ่งเมื่อเมื่อเช้านี่เนาะเขาเจ้ามาแตะบ้านเขาเจ้าไปทำบุญอีหยังบุคล้ายๆบุญข้าวสากบ้านเฮาล่ะพี่น้องอายุอั่นเป็นคนศรีเกษเนาะพี่น้องเขาเจ้าเลยเอามาให้เบิ่ง สี่ศูนย์เจ็ดกับศูนย์หกเนาะค่ะพี่น้องเอามากะจังจวดนำเพิ่นเนาะค่ะ อันนี้แนวทางเลขต่างหากเนาะพี่น้องเว้าเรื่อง ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกแอดสมหมาย งวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าชอบก็ตามบ่ชอบก็ผ่านศูนย์สอง สองศูนย์โตเดียวแขนๆว่าซั่นงวดนี้เก้าสองสองเก้าบ่มักมักบ่มักกะจวดนำไม่ชอบก็ตามนะว่าซั่นเพิ่นว่าเอาเห็นบ่มักบ่มักก็ต้องชอบว่าซั่นมักบ่มักก็ต้องจัดว่าซั่นพี่น้องเนาะเก้าสองตัวเดียวแขนๆพี่น้องจ๋าเก้าสองสองเก้าเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหลักสิบบนแอดวันชัย เพิ่นเด่นเจ็ดกับเก้าแต่ว่าฟันเจ็ดตัวเดียวสำหรับแอดวันชัยเนาะค่ะเจ็ดหลักสิบบนอาจวดจาดนำเพิ่นใดค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดก่อนเนาะค่ะเนาะอ่า เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าฟันหกหกศูนย์หกสองหกสี่และหกแปด แปดหกศูนย์อุ้ยยายไพ่ซื้อลอตเตอรี่ตัวนี้ละเมื่อเช้าแปดหกศูนย์ สามตัวนี้แหละพี่น้องแล้วก็แปดหกสอง แปดหกสี่และสี่หกแปดเนาะค่ะมากะพิจารณานำเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาตัวค่าว่าสั้นมาตัวค่าบอกว่าเด่นแปดกับเก้าเนาะจ้าเนาะเด่นบนล่างมาตัวค่าเนาะค่ะชอบส่วนตัวส่วนตัวว่าสั้นอ่าแปดหกสอง หกสี่แปด สี่แปดศูนย์อ่าแปดเก้าหนึ่งและเจ็ดแปดสามเนาะค่ะมาตัวค่าเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นสรุปมาให้พี่น้อง อ่าเด่นบนลั่นบนกับโกลันบนเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่า ชุดสรุปสองตัวบนเหมือนงวดที่แล้วว่าสั้นงวดที่แล้วเพิ่นเข้าศูนย์สองเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าสามศูนย์ สามเจ็ด สี่ศูนย์และสี่เจ็ดพี่น้องมักตัวใดสำหรับแนวทางของ เอส เค อี เนาะค่ะมากระจวดจาดฟาดเบิ่มถ้าสูตรไม่หลุดว่าสั้นพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดวันชัยเนาะค่ะเพิ่นให้มากันนี่แหละพี่น้องเพิ่นบอกว่าเจ็ดมาได้ทุกหลักเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กับพิจารณานำเพิ่นได้ค่ะพี่น้องค่ะมากระจวดจาดฟาดเบิ่มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นขอว่าขอแนวทางตำราตำไทยแม่สุรีแนวว่าซั่นแม่สุรีเด่นสามเนาะค่ะอ่าเพิ่นบอกว่าสามหนึ่ง สามแปด สามเก้า สามหนึ่งแปด ห้าเก้าแปด สามสามเก้าเนาะค่ะเนาะอ่าถ้าตัวกันก็สิเป็นแปดสามกับแปดเก้าเนาะค่ะเก้าแปดเนาะพี่น้องเนาะแนวทางของแม่สุรีเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเซียนทาทรายเนาะค่ะเนาะแปดเด่นแปดล่องสามน่าจะเป็นแนวทางเทิงเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าท้ายรางวัลที่หนึ่งว่าซั่นเนาะจ้าต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งแนวทางไอ้หม่ำเนาะพี่น้องเนาะไอ้หม่ำบอกว่าเด่นศูนย์กับเก้ามาได้บนล่างเนาะค่ะสำหรับแนวทางไอ้หม่ำเนาะค่ะเนาะมาได้บนล่างเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางวัดใจชุดเดียวแอดไทยๆว่าซั่นเพิ่นให้มาหกศูนย์สาม สิบหกตุลางวดที่แล้วเพิ่นเข้าบ่งวดที่แล้วเพิ่นยายไพบ่รู้เนาะค่ะเพราะว่ายายไพเพิ่งจะติดตามเพิ่นงวดนี้เป็นงวดแรกเนาะค่ะสำหรับแนวทางของแอดไทยๆเนาะค่ะเนาะ มักกะพิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ จวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดถมเนาะค่ะ แอดถมบอกว่าชุดวินอยู่ที่ ศูนย์แปดสี่หนึ่ง เนาะจ้ะ สองตัว ศูนย์แปด ศูนย์สี่ อ่า แปดสี่ ศูนย์หนึ่ง เนาะค่ะ สามตัว แปดสี่ศูนย์ แปดสี่หนึ่ง หนึ่งศูนย์แปด และ หนึ่งศูนย์สี่ เนาะค่ะ สำหรับแนวทางของ อ่า แอดถมเมืองสิงห์เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า เฮามาปิดท้ายแอดแมงปอเนี่ยแหละพี่น้องสรุปให้เนาะค่ะเนาะ แอดแมงปอสรุปให้เนาะค่ะ ของแท้แน่นอนโตพ้นลงเอง เด่น เก้าสองหก เก้าสามหก สี่สองหก ตัวเน้นอยู่ที่ สองหก สองเจ็ด สามหก เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางของแอดแมงปอและ หกหนึ่ง มื้อเช้าเขาเจ้ายัดให้ หกหนึ่งล่ะพี่น้องบ่เอา เพราะว่ายายไพบ่มักนิสัยคนแบบว่า เอ่อ โกหกเฮาแม่พี่น้อง เฮาคันเฮาบ่นับเงินก็ เอ่อ คันเฮาบ่นับเงินก็แสดงว่าโกงเฮาเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แม่ค้าขายลอตเตอรี่บ่ชอบเนาะจ้ะ ท้ายคลิปนี้ยายไพก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุผู้สุคนเนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า